ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการจับเจ้า Lox มาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนเออไอเจ้า Lox ตัวใหญ่ๆเนี่ยผมพาไปดูเดี๋ยวนะมันอยู่ตรงนู้นนะครับนั่นนะเห็นปะมันแอบอยู่นี่เจ้า Lox ตัวนี้นะครับนี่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 นะครับแอบอยู่ตรงนู้นนะผมจะเอาเจ้าตัวนี้นะครับมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับซึ่งเจ้า Lox เนี่ยคือมันสามารถที่จะแบบขี่ได้ทุกคนเออมันมันขี่ได้นะครับว่ายน้ำได้แล้วก็โจมตีแรงด้วยนะครับทุกคนเหมือนเป็นสัตว์ขี่ตัวแรกของเกมเลยมั้งนะครับทีเนี้ยการที่จะจับมันได้เนี่ยเราก็ต้องแบบว่าทำคอกให้มันก่อนนะครับทุกคนเพราะว่ากันมันหนีนะครับแล้วก็กันมันตีเราด้วยนะ <laughs> เออวิธีการก็คือว่าตอนนี้ผมต้องทำคอกเลี้ยงของมันเนี่ยก็ผมแนะนำให้เป็นคอกที่มันเป็นหินนะครับถ้าเกิดทำเป็นคอกไม้เนี่ยเจ้า Lox มันทุบทีสองทีก็พังแล้วนะครับเพราะว่าพลังโจมตีของเจ้า Lox เนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นทรงไหนก็ได้ครับเอาแค่ว่าเจ้า Lox อยู่ได้อะไรเงี้ยแค่นี้ก็พอเราก็ทำอ้อมๆอย่างนี้นะทุกคนฟึบแล้วก็อีกสักนิดนึงใกล้ๆหน่อยอ่ะคิดว่ามันออกไม่ได้ก็พอแล้วครับทีนี้ก็ไปลากเจ้า Lox มานะครับอยู่ไหนวะเพื่อนเฮ้ยว่าไงเพื่อนมาหาหน่อยซิข้ามีเรื่องจะคุยด้วยนะมาแล้วดุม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 มานี่มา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 หาป้าป๋ามาเอามาดิมาเร็วมาเร็วมาเร็วมันมาเร็วตูมไหนแกไหนแกอุ้ยเจ็บนะเฟ้ยตายแล้วทุกคนหนี <laughs> โอเคทีนี้เนี่ยการที่เราจะให้อาหารเจ้า Lox ได้ใช่ไหมครับทุกคนมันไม่ได้กินของที่ว่าอะไรก็ได้นะครับมันจะต้องกินข้าวบาเล่เท่านั้นนะครับนี่มาหาบาเล่มาเยอะๆเลยผมปลูกไว้เยอะนะครับทุกคนนี่ตายแหละมาอยากกินข้าวบาเล่ไหมน้องข้ามีข้าวบาเล่มาให้นี่เอาไปกินซะรู้สึกเหมือนว่าตอนนี้มันจะสงบลงแล้วนะครับหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยหัวใจขึ้นแล้วทุกคนเห็นปะน่ะน่ะเห็นปะที่เป็นรูปรอยดุ๊บป่องดุ๊บป่องขึ้นมาน่ะอันนั้นคือหัวใจขึ้นนะครับตรงนี้ผมว่าเราควรอยู่เฉยๆก่อนนะอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้เลยไม่งั้นเดี๋ยวกำแพงมันจะพังนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เจ้า Lox เนี่ย อ่าค่าค่าความเขาเรียกอะไรค่าความสนิทสนมอะไรเงี้ยที่จะเชื่องแล้วเราก็ไปอยู่กับมันได้เนี่ย ถึงตอนนั้นเลยดีกว่านะครับว่า อ่ามันเป็นยังไงอะไรงี้เนาะไม่งั้นมันจะนานนะครับโอเคทุกคนตอนนี้ก็ เป็นเวลานานพอสมควรแล้วนะครับ ที่ผมจับเจ้า Lox มานะครับตอนนี้ก็ ความเชื่องอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วงเล็บกำลังปรับตัวให้ชินอยู่นะเขาเขียนว่าอย่างนั้นนะครับ อาจจะแบบค่อยๆทำความสนิทสนมกับเราไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เข้าไปใกล้ ได้โดย ไม่ดุมากนะครับแต่ก็ ยังต้องระวังอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ ก็ค่อยมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ผมขอตัดไปก่อนแล้วกันเนาะน่าจะนานพอสมควรอยู่เหมือนกันเอาละครับทุกคนตอนนี้เปอร์เซ็นต์ของเจ้า Lox ผมเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นความจริงแล้วเฮ้ยได้แล้วถูกทำให้เชื่องเรียบร้อย ไปดูดิจะกัดปะเนี่ยอย่ากัดกูนะเฟ้ย นี่ Lox รักคุณโอ้ ตั้งชื่อสักหน่อยดีไหมเนี่ย ตั้งชื่อไงดีอะ ตั้งว่านี้เลย หมา <laughs> เจ้าหมาของเรา <laughs> นี่ Lox หรือหมาหมารักคุณ <laughs> เฮ้ยเราทำได้แล้ว แล้วเราจะขี่มันได้ยังไงเอ่ย รู้สึกเหมือนว่าต้องทำอานอานขี่หรือเปล่าผมเห็นมันปลดล็อกอยู่นะ นี่ไงเจอละ นี่ ใช้หนังสัตว์สิบลินินยี่สิบเหล็กดำเท่าไหร่นะเหล็กดำสิบห้าปะ อานขี่เจ้า Lox โบะ เสร็จแล้ว เป็นยังไงไปดูกันนะครับ Lox จ๋า ขี่เจ้ายังไง ต้องอย่างนี้ป่ะนี่ไงเล่า แล้วขี่ยังไงอะเฮ้ยนี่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  เฮ้ยโห เลือดอยู่ที่หนึ่งพันนะครับ แล้วก็ stamina ป่ะ เดี๋ยวนะ บังคับไงวะนี่โอ้โห เฮ้ยสุดยอดไปเลย วิ่งได้ไหมโอ้ยวิ่งได้ด้วยทุกคนวิ่งอย่างเร็ว ก็กดชิปนะครับทุกคนแล้วก็วิ่งเลยนะครับ ดูดิ ดุมดุม โห ผจญภัยในโลกกว้าง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะมาสรุปกันนะครับในการจับเจ้า Lox นะครับวิธีการการจับอะไรอย่างนี้เนาะ ในฉบับ FRANKER นะ <laughs> บอกก่อนเพราะว่าบางคนเขาอาจจะมีวิธีการจับที่ดีกว่านี้นะครับ สำหรับผมเนี่ยก็คือว่าต้องใช้ กำแพงหินนะครับ เป็นคอกให้เจ้า Lox เข้ามานะครับ เราก็ล่อเจ้า Lox เข้ามา แล้วก็ให้อาหารเป็นข้าวบาเล่นะครับ เจ้า Lox ก็จะกินเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็จะเพิ่มความสนิทสนมของเราไปเรื่อยๆนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ย ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ในช่วงเนี้ย เจ้า Lox เนี่ยยังจะไม่ให้เราเข้าใกล้นะครับ อ่า ในในฉบับผมนะ ในแบบผมเนี่ย เจ้า Lox ยังจะไม่ให้เข้าใกล้นะครับ ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วเนี่ย ผมเริ่มเข้าใกล้ในตัวของเจ้า Lox ได้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย ทีนี้ในช่วงเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มของเจ้า Lox เนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากให้เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นเร็วๆนะครับ ก็คือว่าต้องอยู่ใกล้ๆในตัวของเจ้า Lox ไว้เยอะๆนะครับ มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การสนิทสนมเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ ทีนี้พอถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ เราก็เข้าใกล้ได้แล้ว แล้วก็สามารถตั้งชื่อเจ้า Lox ได้ด้วยนะครับ แล้วทีนี้การขี่เจ้า Lox เนี่ยเราก็ต้องไป craft อันอานขี่ก่อนนะครับ craft อานขี่อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาติดตั้งในตัวของ Lox นะครับ ทีนี้ก็จะเดินเที่ยวได้เลยนะครับ วิธีการบังคับเจ้า Lox นะครับ Lox จะไม่สามารถเดินถอยหลังได้นะครับ จะเดินหน้าได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ control ก็กดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ การโจมตีถ้าเกิดว่าเจอศัตรูอะไรอย่างนี้นะครับ เจ้า Lox ก็คือจะโจมตีโดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่สามารถที่จะบังคับให้ไปโจมตีได้นะครับ แต่ที่ผมสังเกตดูเนี่ย การโจมตีของ Lox เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นสัตว์เลี้ยงของเราแล้วนะ รู้สึกว่าจะโจมตีแบบว่าไม่โดน damage กับเราได้นะครับ ก็คือว่าตีศัตรูเนี่ยเราเผลอมาโดนเราเนี่ย เราก็ไม่โดน damage ของ Lox นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการจับเจ้า Lox มาเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็เป็นสัตว์ขี่ของเรานะ ซึ่งเป็นสัตว์ขี่ตัวเดียวด้วยนะในเกม Valheim ในตอนนี้นะครับ ที่เขาเพิ่งอัปเดตมาใหม่เนาะ การจับก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเจ้า Lox นี่พลังเยอะมาก ผมซ่อมกำแพงคอกหินเนี่ยไปหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจับก็พยายามซ่อมกำแพงหินไปด้วยนะ เพราะว่าเจ้า Lox ผมนี่พุ่งออกมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากติดตามกันด้วยนะ สวัสดีครับ